สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในประเทศไทยและอีก 177 ประเทศทั่วโลกครับ
เขาพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับวันนี้ผมดำริศวิยกุลครับ
และผมการเหมสมิติครับ
เราก็ดำเนินรายการวันนี้ก็มาสัญจรอยู่ยังคงเรียกว่ายังคงสัญจรอยู่ที่กรมการกงสุล
ครับผมก็ยังมีเรื่องราวสาระน่ารู้จากคนไทยในต่างประเทศมานำเสนอกันเป็นประจำครับวันนี้เรื่องแรกเริ่มที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับนายคาซึโอะชิบาตะกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับในนามของรัฐบาลญี่ปุ่นภายใต้ความร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้เชิญคณะสื่อมวลชนไทยภาคเหนือจำนวน 20 คนไปเยี่ยมชมพื้นที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวนะครับและคลื่นยักษ์สึนามิถล่มซึ่งจะครบรอบ 1 ปีในวันที่ 11 มีนาคมนี้ทั้งนี้นะครับเพื่อศึกษาสภาพที่แท้จริงในการฟื้นฟูประเทศจากภัยธรรมชาติครับนอกจากนี้นะครับคณะสื่อมวลชนก็ได้ไปเยี่ยมเยียนเทศบาลคิตาคาตะจังหวัดฟุกุชิมะนะครับที่มีเหตุเตาปฏิกรณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์รั่วแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชนในท้องถิ่นด้วยครับพร้อมกันนี้ก็ยังได้สอบถามชาวบ้านเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหลังเกิดภัยพิบัตินะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มีกำลังใจที่ดี โดยทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับก็ให้การช่วยเหลือฟื้นฟูอย่างเต็มที่ครับและที่น่าทึ่งนะครับคุณดำริศครับแท่นพิมพ์ที่ถูกน้ำท่วมนะครับเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยการใช้ปากกาเมจิกเนี่ยมาเขียนเรื่องราวเผยแพร่ข่าวสารให้ได้รับรู้กันด้วย
ครับก็เพราะในช่วงที่เกิดเหตุการณ์เราก็ได้
ครับ
มีการ สื่อมวลชนก็รายงานข่าวประเด็นที่ แท่นพิมพ์น้ำท่วม
ครับ
นักข่าวญี่ปุ่นก็เลยใช้สีเมจิกมาเขียนรายงานข่าวแทนกระดาษแล้วก็ติด
ครับ
เผยแพร่ให้คนได้ชมกันและได้อ่านกันนะฮะ
ครับผม
เรื่องที่2นะครับไปที่ประเทศอิตาลีนะครับคุณโจกิ่งเพชรบุญยงนะครับก็ไปเก็บภาพบรรยากาศชาวไทยไปทำบุญแล้วก็สวดมนต์กันที่วัดเทวราชเวนิสนะครับเมืองเวนิสมาให้ชมกันเชิญไปชมครับ ช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษแล้วก็นาทีธรรมนาทีทองครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมสุพจน์วรมาลีนะครับ วันนี้ได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับในการมาสนทนากับพระไทยในต่างแดนนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดพุทธโยฮันเนสเบิร์กนะครับจะมาสนทนากับท่านเจ้าอาวาสนะครับ พระอาจารย์สมศักดิ์ปิยศรีโลครับนมัสการครับ
เจริญพร
ครับ พระอาจารย์ครับวัดไทยในโยฮันเนสเบิร์กนี่ตั้งขึ้นมาได้อย่างไรครับ
ตั้งขึ้นมาจากความปรารถนาของพระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนีก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย
ครับ
ที่อยากจะให้ นำศาสนาพุทธไปสู่พี่น้องชาวไทยในเบื้องต้น
ครับ
ถ้าเข้ามาอยู่ต่างแดนแล้วไม่มี วัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็จะขาดที่พึ่ง
ครับผม
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะได้เผยแผ่พระพุทธธรรมไปสู่คนท้องถิ่นด้วยโดยใช้ภาษาอังกฤษ เป็นสื่อในการสอนธรรม
ครับผมวัดนี้ก่อตั้งมาได้นานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ตั้งแต่ปี 2549 ย่างเข้าปีที่
ครับผม
6
ครับผมกิจกรรมนะครับที่วัดเองนะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมของคนไทยที่นี่นี่เรามีกิจกรรมอะไรให้กับชุมชนชาวไทยบ้างครับ
กิจกรรมหลักก็คือ ตาม วัตถุประสงค์ของการสร้างวัดคือ วัดวาอารามนั้นเป็นแหล่งเนื้อนาบุญ คำว่าเนื้อนาบุญก็คือเป็นที่ให้ญาติโยมสาธุชน เริ่มจากชาวพุทธก่อน มาทำบุญเพื่อให้เกิดบุญกุศลติดตัวไป
ครับ
นี่คือคอนเซ็ปต์ของการสั่งสมบุญสร้างบารมีติดตัวไปในวัฏสงสาร นี่คือวัตถุประสงค์เบื้องต้น
ครับ
ส่วนวัตถุประสงค์เสริมก็แล้วแต่ชุมชนเช่น มีความต้องการที่จะพัฒนาทักษะความรู้เรียนธรรมะ ซึ่งในปีนี้เราได้เลิกเปิดสอนธรรมศึกษาตรี
อ๋อครับอย่างนี้นะครับในสุดท้ายนี้ครับอยากจะให้พระอาจารย์ช่วยฝากนะครับถึงคนไทยในต่างประเทศนะครับหลายๆคนอาจจะห่างไกลวัดนะครับหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาศึกษาธรรมะนะครับ อยากจะให้พระอาจารย์ให้ข้อคิดนะครับหรือว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถนำตัวโน้มเข้าหาพระพุทธศาสนาหรือว่าสามารถนำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันครับพระอาจารย์ครับ
ธรรมะนั้น เป็นเพื่อนแท้บุญจะติดตามตัวเราไปปกปักรักษาให้เรามีความสุข ถ้าเข้ามาปฏิบัติแล้วโดยตนเองจะค้นพบว่า เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เราควรเดิน จริงๆแล้วก็คือเดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเดินตามรอยพระอรหันต์ไปนั่นเอง
ครับผมครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับวันนี้ก็ได้รับฟังธรรมะดีๆนะครับจากพระอาจารย์สมศักดิ์ปิยศรีโลครับเจ้าอาวาสวัดพุทธโจฮันเนสเบิร์กครับต้องขอกราบขอบพระคุณและก็กราบนมัสการมาโอกาสนี้ครับ
ขอเจริญพรสาธุ
คนทำงานที่อยากจะประสบความสำเร็จ อย่ามัวแต่ทำงาน แต่ต้องมีศิลปะในการทำงาน นั่นคือคุณต้องทำใน2เรื่องด้วยกัน 1 ทำงานและ 2 ทำคน แต่ก่อนจะทำงานต้องทำคน อะไรคือทำคน หมายความว่าเราต้องเข้ากับเพื่อนร่วมงานของเราให้ได้ ใครก็ตามที่เวลาไปทำงานแล้วเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ นายก็ไม่ดึง ลูกน้องก็ไม่ดัน คนเสมอกันก็ไม่ช่วย ก็จะทำงานอย่างไม่มีความสุข ยิ่งทำงานก็ยิ่งมีแต่ความทุกข์ แต่ใครก็ตามที่ไปทำงานแล้ว นายดึงลูกน้องดัน คนเสมอกันช่วย ยิ่งทำงานยิ่งจะมีความสุขมีความเจริญ พอทำคนได้แล้วหลังจากนั้นก็มาทำงาน เวลาทำงานให้ตั้งคติเอาไว้ว่าทำงานใดก็ตามจะทำงานนั้นให้ดีที่สุด ถ้าได้ทั้งงานและได้ทั้งคน เช่นที่กล่าวมา คุณจะเป็นคนทำงานที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงยิ่งคนหนึ่งในโลกเลยทีเดียว
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ วันนี้ ผมก็ยังอยู่กับคุณไสว ปิดเมืองนะครับ เนื่องจากต้องควรคุณไสวมาพูดคุยในปัญหา เกี่ยวกับคนไทยในต่างประเทศ ซึ่งเรียกว่าเป็นสาระที่น่าสนใจนะครับ สวัสดีอีกวันครับคุณสวัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะ
ไม่เบื่อครับ
<laughs> เพราะว่า แฟนรายการเขาขอมา
<laughs> ครับ
ว่า ไม่ได้ขอมาสอบถามมาว่าให้มาคุยในประเด็นปัญหาที่เขาข้องใจ
ครับ
ก็เลยต้องจังหวะเป็นคิวที่คุณไสวว่างก็เลยต้อง
ครับ ครับ
รบกวนนะครับ วันนี้อยากจะคุยเรื่อง ของประเด็นเรื่องของการช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศ
ครับ
บางคนก็บ่นว่าเอ๊ะติดต่อมาที่กองคุ้มครองบางทีก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือ มันติดขัดเพราะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาเข้าใจว่ามันน่าจะช่วยได้แต่ทำไมช่วยเขาไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะ
ก็ต้องเรียน ให้ทราบนะครับว่า สถานทูตสถานกงสุลเนี่ยไม่สามารถช่วยได้ทุกเรื่องนะครับ
ครับ
กรณีทั่วๆไปเนี่ยเราอยากช่วยทุกเรื่อง
ครับ
แต่ว่ามันติดขัด กฎหมาย
ครับ
ท้องถิ่นประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศเนี่ย
ครับ
ก็มีกฎหมาย privacy law หรืออะไรต่ออะไรอย่างอื่นตั้งเยอะแยะ
ครับ
นะครับ อย่างกรณีที่ช่วยเหลือไม่ได้จริงๆก็คือกรณีที่ท่านทำผิดกฎหมาย
ครับ
ถูกตำรวจจับกุมแล้ว หรือติดคุกเนี่ยสถานทูตไม่มีความสามารถใดที่จะช่วยได้นะครับเพราะว่าไปตามหมายของประเทศนั้นครับ
ครับ แต่ว่าเข้าไปดูแลติดตามว่าเยี่ยมเยียนว่า
ไปเยี่ยมเยียนไปดูแลไปส่งข่าวคราว
เพื่อ
ให้ติดต่อกับญาติอย่างเงี้ยได้ครับ
ครับ คือเราไปรับข้อมูลว่าจะให้ช่วยเหลือด้านอื่นไหมแต่เรื่องคดีนี้คงเข้าไปยุ่งไม่ได้
ครับ ครับแล้วกรณีในครอบครัว
ครับ
ถูกสามีทำร้ายร่างกายก็ได้แต่แน่ให้ไปแจ้งความที่ติดต่อสำนักงานช่วยเหลือทางสังคมอย่างเดียว
ครับ ครับ
สถานทูตจะเข้าไป เกี่ยวข้องโดยตรงไม่ได้นะครับมันก็ผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
<laughs> นะครับ
กฎหมายเรื่องของครอบครัวเขาเราไปยุ่งแต่ช่วยได้รอบนอกในเรื่องให้คำปรึกษา
ใช่ครับครับครับเรื่องบางคนเนี่ย โทรศัพท์มาบอกว่าสามีไม่โอนเงินให้ช่วย ให้สามีโอนเงินให้หน่อย
ครับ
ตัวเองตอนนี้ไปอยู่กับเพื่อนแล้ว
ครับ
งานสถานทูตก็ไม่มีความสามารถในการช่วยนะครับ
แล้วว่าติดต่อมาที่กองคุ้มครองก็ติดต่อมาด้วยป่ะ
เราแจ้งให้ได้แจ้งให้ได้นะครับว่าขณะนี้มีญาติมาขอความช่วยเหลือ
ครับ
ให้ติดต่อกลับมาแต่ถ้าเขาไม่ติดต่อกลับมาเนี่ยเราก็ไม่มีอำนาจอะไรไปบังคับเขา
แล้วไม่มีอำนาจจะไปบังคับเขาว่าคุณต้องส่งเงินกลับมาเลี้ยงลูก
ใช่
เป็นเรื่องส่วนตัว
ใช่ครับ นี่บางคนไม่เข้าใจก็คิดว่าหาว่าเราไปปกป้องคนต่างประเทศ <laughs> นะครับ
คิดว่าช่วยได้ทุกเรื่องใช่ไห
ใช่จริงๆมันช่วยไม่ได้ทุกเรื่องนะครับ
มแต่ว่าชื่อกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศนี่มัน
คนไทยในต่างประเทศ
ฟังดูแล้วครอบคลุมทุกเรื่อง
ใช่ครับแต่มัน
นะ
มีหลักเกณฑ์อยู่ว่าเรา คุ้มครองให้ได้กลับประเทศไทยในกรณีตกได้ยาก
ครับ
หรือและคุ้มครองให้ได้รับสิทธิ และก็ความเป็นธรรมตามกฎหมายของประเทศนั้น
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องเล็กๆลงไปเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย
ไปยุ่งไม่ได้เพราะเดี๋ยวไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอีก
ก็มัน ครับบางแห่งก็ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลบางแห่งก็ ความสามารถก็ไม่มีถึงขนาดนั้นคือกฎหมายไม่ให้อำนาจ
ครับ
นะครับ
บางที่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขามาเขาก็ฟ้องกับ
ก็ฟ้องได้นะครับ
ฟ้องทูต <laughs> ฟ้องกงสุลใหญ่
ฟ้องได้
กงเจ้าที่กงสุลโดนกันหมดนะ
ใช่ครับเขาฟ้องทางการได้ด้วย
ครับ
ครับอย่างกรณีบางท่านอาจจะคิดว่าศาลทูตสามารถจะฟ้องเรื่องอาญาแทนท่านได้อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้ศาลทูตไม่มีอำนาจในการไปฟ้องร้องแทนต้องดำเนินการเอง
ครับ
นะครับ
ก็เป็นเรื่องที่คนถามมาเยอะบางคนบอกข้องใจไหนบอกว่า กระทรวงต่างประเทศช่วยได้ทุกเรื่อง นะฮะต้องสาทูต หรือกงสุลใหญ่หรือเจ้าหน้าที่กงสุลอะไรก็สามารถจะช่วยได้ทุกเรื่องจริงๆไม่ใช่นะครับว่าเป็นกรณีไปนะฮะอยู่
ครับ ครับอยากช่วยทุกเรื่องครับแต่ว่ามันมีขอบเขตของกฎหมายและความสามารถ
ครับคือถ้าอยู่
ในการช่วยเหลือ
ไปเกี่ยวพันหรือไป เกี่ยวข้องกับกฎหมายในประเทศนั้นทางสถานทูตสถานกงสุลก็ไปเรียกว่าไป
ครับ
เกี่ยวข้องด้วยไม่ได้หรือไปก้าวก่ายไม่ได้
ครับ ครับก็ขอฝากนิดนะครับท่านที่มีญาติอยู่เมืองไทย
ครับ
เมื่อศาลกงสุลสถานทูตติดต่อไปช่วยติดต่อกลับมาที่ญาตินะครับ
ครับ
มิฉะนั้นญาติของท่านอาจจะมาเล่นงานกรมของคุ้มครองหาว่าไม่ทำตามหน้าที่
ครับ
นะครับ
คือแจ้งมาเราก็ประสานแจ้งไปให้แต่ส่วนจะ
ครับ
ติดต่อกันเองหรือติดต่อกลับ
ครับ
หรือไม่เราก็ไปบังคับไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ครับนั่นก็เป็นเรื่อง
แล้วแต่ความสมัครใจ
ความข้องใจของอีกหลายๆคนนะครับที่อยู่ในต่างประเทศที่ เรียกว่าฝากความหวังไว้กับกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศ
ครับ ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณไสวปิดเมืองนะครับนักการทูตชำนาญการประจำกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศนะครับที่มาชี้แจงทำความเข้าใจกับคนไทยในต่างประเทศครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ครับและช่วงปฏิทินต่างแดนในวันนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจจากที่ไหนบ้างครับคุณดำริศครับ
ครับเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับนายดำรงใคร่ครวญและกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับพร้อมด้วยนายคมกิจจงบุญวัฒนานะครับกงสุลได้ไปเยี่ยมห้องสมุดนะของวัดไทยนครลอสแอนเจลิสนะครับและก็ได้มีโอกาสนมัสการพระราชธรรมวิเทศนะครับเจ้าวาดเพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการห้องสมุดที่ได้มอบให้ครับ
ครับและอีกเรื่องนะครับมาจากที่เยอรมนีนะครับคุณนงลักษณ์ใจสงเครฟประธานเครือข่ายหญิงไทยในยุโรปนะครับขอเชิญผู้สนใจสมัครเป็นกรรมการบริหารเครือข่ายสมัครได้ที่คุณพยุงศรีอาดัมประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับก่อนวันที่ 23 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับและทางอีเมลที่ payuada@aol.com ครับ
ครับซึ่งเราขึ้นที่หน้าจอให้ชมนะฮะ
ครับ
ก็ตอนนี้คือหมายว่าเป็นการที่จะ ให้เชิญชวนผู้ที่สนใจมาร่วมทำกิจกรรมกับเครือข่ายหญิงไทยในยุโรปนะครับอย่าลืมนะครับใครที่สนใจก็สมัครกันได้ไปในวันที่
ครับ
23 เมษายนนี้นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอส่งมาได้ที่ thaioc1@gmail.com นะครับ
และตอนนี้เรามีช่องทางใหม่ในการติดตามชมรายการของเราผ่าน YouTube ด้วยนะครับ
ครับทางรายการทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน